สวัสดีครับ เมื่อวานพี่น้องถามมานะครับว่ามีอาการอาเจียนแล้วก็ท้องเสียนะครับ จะรักษายังไง ถ้าเราอาเจียนหรือว่าท้องเสียมันจะมีเหตุอยู่2อย่างนะครับหนึ่งจากสิ่งที่เรากินอาหารที่เรากินมันเป็นพิษ กับ2เกิดจากระบบทางเดินอาหารเรานี่ปริมาณเลือดไปเลี้ยงไม่มากพอนะครับ ทำให้ไม่สามารถที่จะย่อยได้ต้องขับออก งั้นถ้าเรากินอาหารที่มันเป็นพิษนี่ ถ้าอาเจียนเราก็ต้องอาเจียนให้หมดนะครับล้วงคออ้วกออกมาให้หมด ถ้าถ่ายก็ปล่อยให้มันถ่ายไปนะครับ ถ้าเราเพลียก็ กิน เกลือแร่นะครับ ช่วย แต่ถ้าเป็นเหตุเพราะ ระบบเลือดนะครับ เลือดไปเลี้ยงในระบบทางเดินอาหารเรานี่มันไม่มากพอ อันนี้เราต้องฟื้นฟูร่างกายตัวเองนะครับ ให้เกิดการสร้างเลือด คือพักผ่อนให้พอ ทานอาหารอ่อนๆ หรือ ทานสมุนไพรรสขมควบคู่กับน้ำขิงน้ำผึ้งนะครับ เพื่อให้ร่างกายนี่ค่อยๆสร้างเลือดขึ้นมาจนกว่าเลือดจะขึ้นมาเต็มในระบบทางเดินอาหารเรา เราถึงจะเริ่มทานอาหารที่มันหยาบได้นะ อันนี้ก็เป็นวิธีที่พี่น้องจะสามารถรักษาตัวเองได้ง่าย ๆนะครับ ก็ฝากดูแลตัวเองนะครับ พักผ่อนให้พอแล้วก็อย่าลืมออกกำลังกาย สำหรับวันนี้หมอก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ